ผลงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลนาแต้ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวลจันทร์กองวง เป็นหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลนาแต้อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร เนื่องด้วยดิฉันได้เข้ามาทำงานในคณะทำงานขับเคลื่อนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลนาแต้นี้ เป็นวาระอยู่สามวาระที่อยู่ปัจจุบันนี้ ณ ตอนนี้ดิฉันได้เป็นคณะขับเคลื่อนอำเภอเข้าสู่จังหวัด และทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน พี่น้องสตรีของเราทุกครั้งพร้อมที่จะเสียสละเวลาอันมีค่าของดิฉันมาตลอด ทุกเดือนมาเข้าประชุมจังหวัดและการกองโครงการทุกเดือน และเพื่อนำไปกระจายข่าวในกลุ่มไลน์ของสตรีอำเภอบ้าง ของสตรีตำบลบ้าง และนำเข้ามาประชุมของคณะทำงานขับเคลื่อนของตำบลนาแต้ประจำ สถานที่ตั้งที่ศาลาประชาคมบ้านหนองเม็ก หมู่ สิบสอง ตำบลนาแต้ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ต่อไปจะขอแนะนำคณะทำงาน คณะขับเคลื่อนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลนาแต้ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร หนึ่ง ดิฉันนางสาวนวลจันทร์กองวง สอง นางวรัญญาสายส่อง สาม นางภาวนาไกลพรม สี่ นางโยพิน จุมพรม ห้า นางหม่อน อินทรกิจ หก นางสมรสผิวเหลือง เจ็ด นางลาตีสมพาน นางอัปสราวงศาลี เก้า นางธิดารัตน์ภูบุรม ตำแหน่งเลขานุการ การบริหารจัดการหนี้อยู่ณตอนนี้ วันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง บาท หกสิบสี่ สตางค์ ในเดือนพฤษภาคมหนี้เกินกำหนดชำระจำนวน หกพันสามสิบห้า บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้เป็นหนี้เป็นรวมยอดลูกหนี้และหนี้เกินชำระ ดิฉันก็ได้นำเสนอให้ทราบนะคะ
เพราะว่ามันเป็นของคือนะตอนนั้นนี่แหละของของเราแค่แค่แค่สองเขาก็เลยยังประชุมครับเขาก็ให้โอกาสก็เลยก็เลยเป็นห่วงก็เลยออกมาห่วงเองก็เลยออกมาติดตามเองนะคะเพราะว่าเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้คือเป็นห่วงพี่น้องสตรี เป็นห่วงเป็นห่วงคือ สติเฮา เพราะว่าทุกครั้ง ทุกครั้งที่ติดต่อได้ สามารถติดต่อได้กับผู้ดี
ขอทำความเข้าใจนะคะการประชุมในการ ที่จะ ให้สมาชิกกู้ยืมเงินกองทุนนะคะมีการตรวจสอบการดำเนินงานของสมาชิกที่จะกู้ยืมว่าเขามีสถานะแบบไหนบ้างหรือจะมีเงินมาใช้ในการกู้ยืมและลงพื้นที่ตามไปดูการดำเนินงานนะคะ หลังจากที่กู้ยืมมาแล้วเราต้องลงไปดูว่าเขาทำ โครงการแบบไหนถึงจะได้อนุมัติ นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะได้แจ้งเตือน การชำระหนี้นะคะก่อนครบกำหนดสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดาจำนวน สามพันสามสิบ คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่ จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ สมาชิกประเภทองค์กรจำนวน สิบสาม กลุ่มองค์กร องค์กรระดับหมู่บ้านจำนวน สิบสอง องค์กร จำนวนระดับตำบล หนึ่ง องค์กรสำหรับประเภทโครงการเงินทุนหมุนเวียนของตำบลนาแต้ ได้รับ อนุมัติ สิบ โครงการ รวม หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น บาทถ้วน ครั้งสุดท้ายที่ได้จัดรวมกันทั้งอำเภอ แต่ของตำบลนาแต้ก็ได้ ปั้นสิบเนาะเลยปั๊บนะคะ แล้วก็ หลายๆอย่างที่ฝึกอบรมมานะคะทุกครั้งนะคะ ของสตรีเราได้รับความรู้ได้รับความ อนุเคราะห์จากของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาตลอดการส่งเสริมสนับสนุนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวนหนึ่งกลุ่ม คือ ต่อยอดร้านชาไข่มุก ได้รับอนุมัติเงินกู้ยืมในโครงการจำนวน เก้าหมื่น บาทส่งเสริมสนับสนุนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นจำนวนอาชีพและมีผลผลิตภัณฑ์ ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปแล้วและก็ได้ มี การประชาสัมพันธ์และก็ให้เป็นโอท็อปและก็มีการออกบูธนะคะและเป็นช่องทางการตลาดนะคะขายสินค้าวิธีการการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี นะคะมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ รับสมัครสมาชิก สตรีตั้งแต่อายุสิบห้าปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ มีการ ประชาสัมพันธ์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไม่ว่าได้งบประมาณมาเท่านี้เท่านี้เราก็ประชาสัมพันธ์อย่างเช่นกลุ่มไลน์นะคะไลน์อำเภอไลน์ตำบลไลน์ส่วนตัวนะคะไลน์หมู่บ้านนะคะการตรวจเยี่ยมนะคะการติดตามและลงไปตรวจเยี่ยมของกลุ่มที่กู้ยืม เงินทุนหมุนเวียนนะคะ ทำจริงทุกโครงการนะคะและพร้อมกับทีมงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี พร้อมกันพร้อมเพรียงกันนะคะที่ลงไปตรวจเยี่ยม ประเภทผลงานเด่นที่ได้กู้ยืมเงินเป็นกลุ่มบ้านหนองแสงนะคะกลุ่มปุ๋ยเกษตรอินทรีย์นะที่หนึ่งระดับจังหวัดนะคะนี่กลุ่มเกษตรอินดี้อินทรีย์นะคะอินทรีย์แอนดี้ของเขานะคะที่ได้สามารถได้ต่อยอดกับเขาไม่ว่าได้กองทุนหมุนเวียนแค่หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะแต่เขาสามารถต่อยอดได้ถึงหกหมื่นบาทได้กำไรนะคะอันนี้เราก็ดีใจกับเขาด้วยนะคะก็เป็นความภูมิภาคภูมิใจนะคะก็ให้คณะท่านคณะกรรมการพิจารณาและ ถ้าชี้แนะดิฉันก็น้อมรับนะคะ